สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีเราจะมาพูดถึงวิธีการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีเราจะดูดวงเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตคล้ายๆกับกราฟชีวิตนะครับหรือว่าแผนผังชีวิตช่วงอายุเท่าไหร่ของเจ้าชะตามีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จมีเกณฑ์ผิดหวังมีเกณฑ์จะต้องยกเลิกอะไรช่วงอายุเท่าไหร่มีเกณฑ์ที่จะลงทุนทำธุรกิจมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองช่วงไหนที่ควรชะลอการทำธุรกิจออกไปก่อนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยนะครับ สำหรับวิธีการวางไพ่การทำนายดวงชะตาทำนายอนาคตนะครับว่าเจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จหรือไม่จะร่ำรวยเพียงใดนะครับหรือว่าจะมีฐานะการเงินทางธุรกิจนะครับการทำงานเป็นอย่างไรนะครับมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าหรือได้เป็นลูกน้องก็จะดูภาพรวมในชุดของการทำนายอนาคตนะครับโดยเราจะเลือกไพ่ออกมาสิบใบนะครับวางแถวละสามใบนะครับแล้วอีกใบหนึ่งก็วางแยกออกมานะครับ แถวที่หนึ่งนะครับใบที่หนึ่งก็จะแทนอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีใบที่สอง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ปีใบที่สี่อายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ปีนะครับต่อไปแถวที่สองใบที่หนึ่งก็จะแทนอายุ สามสิบ สามสิบสาม ปีใบที่สอง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี ใบที่สาม สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีแถวสุดท้ายแถวที่สามใบที่หนึ่งแทนอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสาม ปีใบที่สอง อายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีใบที่สามอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีใบสุดท้ายแทนอายุ ห้าสิบ ปีนะครับเราก็ดูคำทำนายนะครับของเราออกมาช่วงไหนเป็นไพ่ดีก็คือช่วงอายุนั้นชีวิตก็จะประสบเรื่องดีนะครับจะทำนายตามหน้าไพ่ได้เลยนะครับถ้าเป็นไพ่เสียก็เสียตามหน้าไพ่นะครับส่วนท่านที่มาทำนายอายุเกินห้าสิบปีนะครับแถวที่หนึ่งนะครับเป็นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม ปีใบที่สองอายุ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหก ปีใบที่สาม ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีแถวที่สองใบที่หนึ่ง หกสิบถึงหกสิบสาม ปีใบที่สอง หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีใบที่สาม หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปีแถวที่สามใบที่หนึ่ง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสาม ปีใบที่สอง เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบหก ปีใบที่สาม เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า ปีใบสุดท้ายนะครับเป็นอายุ แปดสิบ ปีคือสรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับส่วนคนอายุเกิน แปดสิบ ปีนะครับส่วนมากเขาก็ไม่ได้มาดูดวงกันแล้วนะครับก็จะรู้สึกปล่อยวางกับชีวิตไปแล้วนะครับในคลิปถัดไปก็จะนำความรู้เกี่ยวกับไพ่ยิปซีมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกนะครับไปพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ